สวัสดีค่ะเร็ว นี่คือน้องแก้มค่ะ แก้ม แก้ม
อะไร
นี่เรามาถ่ายวิดีโอกัน
อะไรของเล่นนะลูก ของเล่นที่มันนะ
ก้าวมาถ่ายวิดีโอก่อนลูก
ของเล่นนะ
ก้าว
ที่หมุนนะ
มาถ่ายวิดีโอลงเฟซกับมาก่อน ไหนสวัสดีครับก่อน นี่ มองกล้องก่อนสิ มองกล้องก่อน มองกล้องก่อนสวัสดีครับก่อน
ครับ
ชื่ออะไรครับ ชื่อเด็กชายอะไรครับ
เด็กอะไรแม่ครับ
เด็กชายวรเมธครับ ชื่อเล่นชื่อน้องอะไรครับ เร็วสิไม่ต้องเขิน
ค่ะ
ไหนล่ะแล้วมาถ่ายแค่นี้ลงเฟซได้ยังไง
เราถ่ายเลย
ถ่ายเลย ชื่อน้องก้าวครับ วันนี้พาน้องก้าวมาเที่ยวที่ประดังค่ะ
ค่ะ